ขณะที่นักวิชาการมองว่าไทยควรวางยุทธศาสตร์ที่มองสองมิติ คือการจัดกลุ่มประเทศที่ควรลงทุนร่วมเป็นอันดับแรก และมองเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมน่าลงทุน และวางแผนให้สองจิ๊กซอว์หลักสอดรับกัน พร้อมเสนอโมเดลการผลักดันอุตสาหกรรมไทยเพื่อเชื่อมโยงอาเซียน
เราควรจะมีอาเซียน Fund กองทุนอาเซียนเกิดขึ้นเพื่อเป็นเงินสนับสนุนนะครับเป็นเส้นเลือดให้กับ เอส บี ที่จะไปทำธุรกิจ โดยให้อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำขณะนี้เราไปกู้มานักธุรกิจไทยที่ไปกู้ที่เป็น เอส บี ไปกู้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ถ้าใช้กองทุนนี้เราเสียประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่เยอะนะห้า ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน ล้านบาท ต้องมีหน่วยงานที่เป็นคล้ายๆเป็นอาเซียน Intelligence Unit เกิดขึ้น จะรวมทุกอย่างข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ พื้นที่ใดที่น่าจะลงทุนเมืองใดที่น่าลงทุนนะครับอุตสาหกรรมใดที่น่าจะลงทุนว่าเราควรจะตั้ง Thailand Trading Plaza ในในทุกเมืองในทุกประเทศทั้งเก้าประเทศของอาเซียน รัฐจะช่วยสถานที่เจรจาต่อรองกับรัฐบาลนั้นๆ ส่วนเงินทุนในการเช่าตึกเช่าอาคารสถานที่ผมว่าเป็นหน่วยงานเป็นเงินของเอกชน และภาคเอกชนก็พร้อมที่จะทำอยู่แล้วนะครับ
สะท้อนได้ว่าทุกก้าวที่ล่าช้าของประเทศไทยนั่นคือการปล่อยโอกาสให้เพื่อนบ้าน ใช้ประโยชน์จากการรวมกลุ่มประชาคมอาเซียนมากกว่า ทีมข่าวจอโลกเศรษฐกิจรายงาน
ขอบคุณครับ นั่นคือยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนสำหรับในเรื่องของการเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับพักสักครู่ติดตามเรื่องเด่นเย็นนี้กันต่อในช่วงหน้า สวัสดีครับ